แย่งการครอบครองที่ดินมาก่อนที่จะออกเป็นโฉนดอยากจะฟ้องดูให้ดีๆ ก็ถือว่าปกตินะฮะผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินนะฮะก็จะเป็นข้อสันนิษฐานของกฎหมายเบื้องต้นว่าเป็นเจ้าของที่ดินแต่ก็มีหลายกรณีนะฮะที่คนที่อยู่ในที่ดินไม่ใช่ผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินจนเกิดการฟ้องต่อสู้กันในศาลเยอะพอสมควร ซึ่งปกติเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าการที่จะเป็นเจ้าของในโฉนดที่ดินหรือในนส3ก็แล้วแต่เขาอาจจะมีการฟ้องแย่งการครอบครองกันได้นั่นก็คือกรณีว่ามีการฟ้องแย่งสิทธิครอบครองประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จะจับกันด้วยมาตรา 1367 ผู้ใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนายึดถือเพื่อตนผู้นั้นได้ไปซึ่งสิทธิครอบครอง การที่จะฟ้องเรียกคืนซึ่งสิทธิครอบครองจะต้องฟ้องเรียกคืนภายใน1ปีตามมาตรา 1375 นั่นคือการแย่งการครอบครองตามนส3ภบท5สค1หรือที่มือเปล่าเขาจะเรียกว่าสิทธิครอบครอง แต่กรณีการแย่งกรรมสิทธิ์นะฮะจะมีประเภทเดียวคือโฉนดที่ดินซึ่งมาตรา 1382 เขากำหนดไว้นะครับว่าผู้ใดยึดถือทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองครบ10ปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์ นั่นก็คือถ้ากรณีแย่งโฉนดที่ดินเราเข้าไปอยู่ทำประโยชน์ในที่ซึ่งโฉนดเป็นชื่อคนอื่นปลูกต้นไม้สร้างบ้านครอบครองครบ10ปีแย่งกรรมสิทธิ์ในโฉนดมาเป็นของคนที่อยู่ได้เลย แต่กรณีว่าถ้าเกิดว่าเราแย่งการครอบครองมาตั้งแต่ก่อนที่จะออกเป็นโฉนดตั้งแต่เป็นสคภบท5นส3อยู่มา20ปี30ปีวันดีคืนดีโผล่ออกมาเป็นโฉนด อยากจะฟ้องแย่งนะฮะถามว่าอายุความมานับรวมกันได้ไหมนะครับซึ่งตรงนี้นักกฎหมายก็จะมีการถกเถียงกันนะครับว่าครอบครองมา20ปีต่อมาเป็นออกเป็นโฉนดแต่ยังไม่ครบ10ปีจะได้กรรมสิทธิ์โดยการแย่งปรปักษ์ไหมนับรวมเลยได้ไหมเรื่องนี้ศาลฎีกามีแนวคำวินิจฉัยไว้นะครับตามฎีกาที่ 6462/2548 ที่ดินมือเปล่าที่มีการออกโฉนดที่ดินในภายหลังนะครับการนับเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 นี้ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่โฉนดออกจะนำระยะเวลาการครอบครองในระหว่างที่เป็นที่มือเปล่าหรือนส3มานับรวมไม่ได้ นั่นก็คือศาลฎีกาวินิจฉัยไว้เลยว่าการแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1382 ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่โฉนดออกนั่นก็คือไปดูที่โฉนดเลยนะฮะว่ามีการออกโฉนดเมื่อไหร่อยู่ในหน้าแรกด้านใต้ ถ้าโฉนดแปลงนี้ออกมายังไม่ครบ10ปีนับจนถึงวันฟ้องคุณจะฟ้องแย่งการครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะฮะถ้าฟ้องไปแพ้ทันทีเลย แต่ก็มีทางแก้นะฮะการที่ว่าเราครอบครองแย่งกันครอบครองนส3จนได้สิทธิ์แล้วนะครับแต่โฉนดมาออกทับสิทธิ์ซึ่งเราแย่งมาแล้วตรงนี้แนะนำให้ฟ้องเพิกถอนโฉนดนะฮะเนื่องจากโฉนดแปลงดังกล่าวออกให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิครอบครองที่แท้จริงปกติโฉนดจะออกกรรมสิทธิ์ให้แก่ผู้มีสิทธิครอบครองใช่ไหมในเมื่อเราแย่งสิทธิครอบครองจนได้สิทธิ์แล้วแต่ดันไปออกโฉนดให้เป็นชื่อผู้มีสิทธิ์ตามนส3ผู้มีชื่อในนส3แต่เราแย่งจนได้สิทธิ์แล้วดังนั้นการออกโฉนดจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายก็แนะนำให้ฟ้องเพิกถอนโฉนดนะฮะให้ โฉนดเพิกถอนแล้วให้ศาลสั่งว่าเราเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง ดังนั้นต่อไปนะฮะทนายที่จะยื่นฟ้องในเรื่องแย่งการครอบครองปรปักษ์ดูกันให้ดี